ยายสมคิดอายุเจ็ดสิบสองจ้ะค้าขายขายอาหารแต่ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็นต้องเดินต้องเดินมั่งนั่งมั่ง มามาเจอยาหม่องพรหมโพธิ์ค่ะก็เลยลองเอาไปทากลางคืนก็ทา ทาแล้วก็นวดนวดนวดเช้าก็ดีขึ้น ก็ไม่ปวดนวดตั้งแต่หน้าแข้งลงไปถึงปลายเท้าปวดปวดข้อเข่า เพราะว่ายืนมากไงยืนมากก็เลยปวดก็รู้สึกดีขึ้นยังเดินขึ้นบันไดก็ย่องก็แย่งตอนนี้ก็ดีขึ้น ก็มันก็อายุเยอะแล้วเนาะมันก็เป็นไปตามวัยนวดนวดตัวเนี้ย แล้วก็เอามันปวดมากก็ใช้ตัวนี้ฉีดช่วย ช่วยมันก็ไวขึ้นก็มีมีไผ่ก็สองวันแล้วก็นี่ก็ไม่ปวดแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ปวด ขวดสีเหลืองนี่เวลาเรานวดแล้วถ้าเหมือนว่ามันฝืดแล้วอะไรก็อันนี้ช่วย ช่วยให้มันลื่น ลื่นแล้วก็นวดไปเราก็สะดวกในการนวดเหมือนครีมนวดอันนี้มันจะเย็นนาน แล้วอันนี้ก็ ฉับไว ชอบทั้งสองตัวเลยอันเนี้ย มันใช้แล้วมันถูกใจ ก็มาเจอตัวนี้มันดีกว่า ทาแล้วร้อนแล้วก็เย็นนานแล้วก็ เช้าขึ้นมันก็หายปวดหอมชื่นใจมากเลยค่ะ ทาไปใหม่ๆก็จะร้อนแล้วก็พอไปสักระยะหนึ่งก็มันจะเย็นนาน เย็นจน ไปเนี่ยเอ๊ะเรามาเย็นอ๋อนึกได้ว่าเราทายาหม่องมา พอทาแล้วก็มันไม่มันเยิ้มมัน พอทาทาไปแล้วมันจะ แห้งแห้งไปในตัวเลย ไม่แฉะไม่แฉะเหมือนเปื้อนเสื้อผ้าเชิญมามาลองใช้ดูนะคะ ใช้แล้วท่านจะติดใจค่ะ
สี่สหายไพลพรหมโพธิ์มีส่วนประกอบหลักจากน้ำมันไพลสกัดเย็นเข้มข้นประกอบด้วย ลูกกลิ้งพรหมโพธิ์ใช้กดนวดคลึงบริเวณที่มีอาการใช้สูดดมหรือทาภายนอกสารสกัดสำคัญซึมซาบเข้าผิวได้เร็วมีกลิ่นหอมให้ความรู้สึกสดชื่นจากสมุนไพรธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้อารมณ์ผ่อนคลายบรรเทาอาการไมเกรนนอนไม่หลับหลับยากแก้ลมวิงเวียนศีรษะน้ำมันสกัดเย็นไพลเข้มข้นสำหรับฉีดพ่นช่วยบรรเทาอาการอักเสบเฉียบพลันเพียงฉีดพ่นแล้วลูบเบาๆสารสำคัญจะออกฤทธิ์ลดอาการเจ็บป่วยได้ในเวลาไม่นานเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการอักเสบเรื้อรังมีอาการปวดตลอดเวลาน้ำมันนวดตัวไพลอโรมามีส่วนประกอบสำคัญจากน้ำมันสกัดเย็นไพลเข้มข้นและน้ำมันหลายชนิดช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวไม่แห้งใช้สำหรับนวดตัวหรือใช้ร่วมกับน้ำมันหม่องเพื่อปกป้องผิวให้มีความชุ่มชื้นขณะใช้กลิ่นหอมอโรมาจะช่วยให้ผ่อนคลายเบาสบายหลังนวด